สามลุย
สวัสดีครับ มาอีกแล้วพ่อใหญ่แดนคือเก่าล่ะครับ
สวัสดีครับพ่อใหญ่แดน
มื้อนี้ก็มีเพลงที่เขียนไว้มันกลั่นกรองออกมาจากความเป็นจริงครับ
ความจริงแม่นบ่
ความเป็นจริงที่อยู่บ้านเพิ่นไปเอาเมียใหม่มานะครับอาจารย์หำแหล่
โอ้ เออครับครับครับ
เพิ่นไปเอาเมียใหม่มาแล้ว เอาเมียมาบังคับลูกครับ มีลูกสองคนครับพี่กับน้องผู้หญิงครับ
โอ้ หมายถึงว่า อันนี้เป็นเรื่องจริง
เรื่องจริงครับ
อันพ่อใหญ่แดนนี่เอาเรื่องจริงมาเขียนเป็นบทเพลง
ครับ ก็เลย
เพื่อถ่ายทอดให้พี่น้องฟังโอ้
ครับ
มันเรื่องราวมันเป็นมาจังไดก็เว้าใหม่ดูพ่อใหญ่แดน
หรือคือผัวเมีย
ผัวเมีย
พอจะเมียตายปั๊บ
ผัวนี่มีเมีย
มีเมียแล้วบัดนี้
เมียตาย
เมียตายไปเอาเมียใหม่มา
มีลูก
มีลูกสองคน
มีลูกมีลูกสองคน
ครับ
แล้วไปเอาเมียใหม่
เอาเมียใหม่มา
มา
มาบังคับ
มาบังคับลูกสองคนนี่
ซักเสื้อซักผ้าเฮ็ดจนบ่ได้กินข้าวกินน้ำ มันสิตาย มันหิวเด็กน้อย ผมเหลียวเห็นแล้วผมก็เลย
โอ้ เออ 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 โอ้
มาเขียนเป็นเพลงเบิ่งกันนะว่าซั่นดอก
ครับ เอา ลองเบิ่งครับ หามันม่วน
เออ หามันม่วน
ใหญ่แดนครับ
เออ หาผู้ใดอยากสนใจก็มาเอาไปให้เด็กน้อยไปร้องเนาะ
เอาลองเบิ่ง พ่อใหญ่แดนว่าผู้ใดฟังแล้วสนใจถืกใจเพลงนี้ มาหาพ่อใหญ่แดนได้ครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวหรือกดเข้ามาหาผมก็ได้ อาวหำแหล่ก็ได้ เดี๋ยวผมพามาหาลาว ครับ ใครอยากได้เพลงนี้ ลองเบิ่งครับพี่น้อง
เอา ลองเบิ่งเนาะครับ
ครับผม
แม่เลี้ยงใจทรามครับ
ชื่อเพลงแม่เลี้ยงใจทรามพี่น้อง
แม่จ๋าลืมตาขึ้นมาเถิดแม่ น้องหนูจะแย่ โดนแส้แม่เลี้ยงใจทราม กระหน่ำด้วยไม้ ล้มหงายจนหัวขมำ พ่อยังคอยตามมาซ้ำ เวรกรรมหนูเคยทำมา พวกหนูยังเล็กยังเด็กนะแม่ ซักเสื้อซักผ้าตั้งแต่เช้าสายบ่ายเย็นแล้วนะ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า แม่จ๋าขอข้าวกินจาน หรือแม่จะทรมาน ให้น้องหนูตายทั้งเป็น นึกถึงตอนแม่ยังอยู่ แม่คอยอุ้มชู เลี้ยงดูพวกหนูอย่างดี มีเสื้อผ้าใส่ใหม่ๆ พื้นโกโกรู ถูบ้านล้างจานพวกหนู แม่อยู่ไม่เคยได้ทำ แม่จ๋ามารับหนูไปกับแม่ หนูทนโดนแส้แม่ใหม่ไม่ไหวจริงๆ แม่จงมารับ แม่จ๋าแม่อย่าทอดทิ้ง หนูกลัวแม่ไม่จริงๆ อย่าทิ้งหนูไปอีกเลย ครับ
ขอบคุณมากมากครับผม โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ
ครับ
ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เลยเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ครับ หาไม่รู้ร้านเสียงดีเนาะ
ครับ